สวัสดีครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาถอนเงินจากแอป Bituro นะ ก็แอปนี้เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้ลงคลิปไปนะครับ เป็นเกี่ยวกับอัปเดตใหม่นะ แล้วก็ล่าสุดเลยนะครับ ก็ตัวแอปเนี่ยได้เอาในส่วนของกิจกรรมในการเล่นเกมออกนะครับ ก็กิจกรรมตัวนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มันจะอยู่หน้าหลักตรงนี้นะ ก็เมื่อประมาณสักสองวันที่แล้วนะครับ ผมเข้ามานะครับ ผมก็ไม่เห็นแล้วนะ โอเค ก็วันนี้ผมก็จะมาถอนเงินนะครับ ถอนเงินเนี่ยเราก็ต้องใช้ในส่วนของคะแนน 1,000 คะแนนขึ้นไปนะครับ ก็เป็นขั้นต่ำของเขาเลยนะ ก็วันนี้ผมก็มีอยู่ 1,155 คะแนนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปถอนเงินก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าแอปนี้มันทำงานยังไงนะ โอเค วิธีการถอนเงินนะครับ ให้เรามาที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูช็อปตรงนี้ได้เลยครับผม โอเค พอมาหน้านี้นะครับ เขาก็จะมีของรางวัลให้เราเลือกอยู่ประมาณ 4-5 อย่างนะครับ ก็หลักๆเลยที่เรารู้จักก็จะมี PayPal นะครับ อันนี้ แล้วก็รองลงมาก็น่าจะเป็น Bitcoin นะครับ ก็มีคนสะสมอยู่นะตอนนี้นะ โอเค แล้วก็มันจะมีบัตร gift card ของ Amazon ด้วย แล้วก็จะมี Google Play นะครับ Starbucks แล้วก็มันจะมีเป็นอันนี้เป็นบัตรของร้านอาหารหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ โอเค ก็ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ โอเค ก็วันนี้ผมก็จะมาถอนเป็นPayPal นะครับ ก็ใครที่ไม่มี PayPal นะครับ หรือว่าใครที่อายุไม่ถึง 18 เนี่ย ก็คือผมคิดว่าให้น้องๆนะครับ เอาให้ญาติให้พี่น้องหรือว่าให้พี่หรือว่าให้พ่อแม่สมัคร PayPal ให้ก่อนนะครับ แล้วก็โอนเงินแอปนี้เนี่ยโอนเงินจากแอปนี้เข้าไปใน PayPal ของบัญชีพ่อแม่หรือว่าพี่อะไรแบบนี้นะ เพราะว่าผมไม่แนะนำให้ทุกคนไปสมัครแล้วก็ทั้งที่อายุยังไม่ถึงนะ โอเค ใครที่อายุไม่ถึง 18 เนี่ยสมัคร PayPal ไม่ได้ก็ให้ผู้ปกครองสมัครให้นะครับ แล้วก็โอนเข้าบัญชีผู้ปกครองนะ โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็ใครที่ยังไม่มีบัญชี PayPal นะครับ ตอนนี้ PayPal ได้ทำการปิดบัญชีไม่ให้สมัครนะครับ ก็ PayPal จะทำการเปิดให้สมัครอีกทีก็ประมาณปี 2021 นะครับ ปีหน้านะครับ โอเคนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกทีแล้วกันว่า PayPal มันเปิดให้สมัครตอนไหนนะครับ วิธีการถอนเงินก็กดเข้าไปเลยนะครับ ก็ใช้คะแนน 1,000 คะแนนขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ผมมี 1,000 กว่านะครับ แล้วก็ให้เรากด continue ตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเค หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เป็นจะให้ใส่เป็นอีเมล PayPal นะครับ ช่องนี้เราก็ใส่ไปเลยนะครับ ก็ ใส่ให้ถูกนะครับ แล้วก็เพื่อนๆต้องเช็คให้ดีด้วยนะครับ ว่าเราใส่ถูกหรือเปล่านะครับโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะขึ้นเป็น success แบบนี้นะครับ โอเค ก็เราก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับนะ เรามาดูที่เมนูประวัตินิดหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ ผมก็กดถอนไปวันที่ 31 เดือน 8 นะครับ ก็อันนี้เลย PayPal 1.16 ดอลลาร์นะครับ ก็รออีกประมาณสัก 24 ชั่วโมงนะครับ 1 วันนะครับ ไม่เกินนี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเงินเข้าเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนเงินเข้าเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเราเอาเดี๋ยวผมจะแจ้งในส่วนของการทำงานของแอปนี้คร่าวๆ ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ดาวน์โหลดแอปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับเพื่อนๆกดลิงก์แล้วก็มันจะไปดาวน์โหลดใน Play Store นะครับพอเพื่อนดาวน์โหลดเสร็จก็เปิดแอปเข้ามาให้เพื่อนๆล็อกอินด้วย Google หรือว่า Facebook แล้วแต่เลยนะครับพอเพื่อนๆล็อกอินเข้ามาเพื่อนๆก็สามารถทำแบบสอบถามนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าแบบสอบถามหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีด้านล่างตรงนี้มันเป็นเมนูอะไรบ้างนะครับ เมนูที่ 2 ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของภารกิจเพิ่มเติม จะมีดูวิดีโอนะครับ ตรงนี้เป็นดูวิดีโอนะครับ แล้วก็ส่วน 4 อย่างนี้ 4 ตัวนี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอป แล้วก็จะมีแบบสอบถามเพิ่มเติมด้วยนะครับอ่ะโอเค Play มีอะไรบ้างนะครับ ตรง Play เนี่ยก็คือการท่องเว็บนะครับ เรากดเว็บเข้าไป แล้วก็มันจะให้เรา มันจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมา แล้วก็เรากดปิด หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เล่นเว็บไปสัก10 15 วิ 20 วิอะไรแบบนี้เราก็กดออกมา หลังจากนั้นเนี่ยจะได้คะแนนมานะครับ โอเค ส่วน Popular ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แอปนี้สามารถทำแบบสอบถาม แล้วก็ดาวน์โหลดแอปดูวิดีโอนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็จะมีภารกิจอยู่ประมาณนี้นะ ก็แอปนี้ได้จริงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตตอนเงินเข้าอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนเงินเข้าเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้เงินจากแอป b t u r o ก็เข้ามาใน PayPal ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้ามาเต็มจำนวนเลยนะครับ 1.16 US ดอลลาร์นะครับตามนี้เลยนะ
Okay.
ก็ผมถอนไปเมื่อคืนนะครับ ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็เข้ามานะครับ โอเคในตัวแอปนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ที่ผมได้ถอนไปเนี่ย คะแนนของผมมันเหลือแค่0คะแนนไปแล้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะ โอเค ก็ตอนนี้คะแนนก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 100 นะครับ ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะ โอเค ก็แอปนี้นะครับมันดีอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราถอนเงินไปเนี่ยเราจะได้โบนัสกลับมาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ผมก็ได้โบนัสกลับมา 115 คะแนนนะครับ เพราะว่าผมถอนไป 1,155 คะแนนนะครับ แล้วก็โบนัสก็จะกลายเป็นก็จะได้ 115 คะแนนนะครับ ก็ถ้าเราถอน 5,000 คะแนน เราก็จะได้โบนัส 500 คะแนนนะครับ เข้าใจนะ ก็คือ 10%จากที่เราถอนเงินนะครับ โอเค ก็ดีมากเลยนะ ก็แอปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดแอปไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถกดลิงก์แล้วก็ดาวน์โหลดแอปกันได้ ฟรีๆนะครับพอเพื่อนๆดาวน์โหลดแอปเสร็จปุ๊บ เพื่อนๆก็เปิดแอปมา หลังจากนั้นก็ล็อกอินด้วย Google หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะพอเพื่อนๆล็อกอินเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่3นะครับ ขั้นตอน 1 ขั้นตอนแรกก็คือดาวน์โหลดแอปนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือล็อกอินด้วยอีเมลหรือว่า Facebook นะครับ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือให้เพื่อนๆนะครับมาที่เมนูมาที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็ มาที่เมนู friend ตรงนี้นะครับ มาที่เมนู friend นะ โอเค พอเพื่อนๆมาที่เมนู friend ตรงนี้ปุ๊บนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะโค้ด ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ที่ด้านข้างด้วยนะครับเพื่อนๆก็เอาโค้ดตรงนั้นนะครับ มาใส่ในเมนูนี้ นะก็เพื่อนๆใส่ปุ๊บแล้วก็กด save ได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้คะแนน 150 คะแนนนะครับ ตอนที่เราสมัครเข้ามาใหม่ๆนะก็คือ 100 คะแนนเนี่ยได้จากการสมัครนะครับ ส่วน 50 คะแนนเนี่ยได้จากการใส่โค้ดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้อีก 50 คะแนนก็กลายเป็น 150 คะแนนโอเค ก็ แอปนี้นะครับก็เป็นการทำแบบสอบถาม สะสมคะแนนนะครับ สามารถแลกเข้า Bitcoin ได้นะครับ PayPal ได้อย่างที่ผมได้บอกไปต้นคลิปเลยนะโอเค วิธีการทำงานก็ง่ายๆนะครับตอบแบบสอบถามนะครับ แล้วก็จะมีการดาวน์โหลดแอป นิดหน่อยนะครับ มีการดูวิดีโอด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการท่องเว็บตรงนี้นะครับ ก็ไปดูต้นคลิปเลยนะครับ ผมอธิบายไป หมดแล้วนะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับ ใครมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาทางผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคนเลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย